หลอดไฟ LED เสียก็ สามารถซ่อมได้นะครับ ตอนนี้ก็สั่งซื้อหลอดมาแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับ หลอดไม่แพงครับ หลอดแค่ 3 บาทเองครับ แต่ การขนส่งหรือการสั่งซื้อนะครับ ต้อง 10 หลอดขึ้นไปนะครับผม นั่นแหละ ไม่เป็นไรครับ นิดๆหน่อยๆครับ มาดูวิธีในการ
ต่อกันเลยนะครับ
ตอนนี้ผมก็เอาหลอดเก่าที่เสียออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มา ติด หลอดใหม่เลยนะครับผม ง่ายๆนิดเดียวเองนะครับผม มือดำไปหน่อยครับผม ก็ไปรื้อม้วนบานเหล็กมานะครับผม ที่จริงดำกว่านี้ครับ แต่ล้างมาแล้วก็ได้แค่นี้ครับ ได้แผลมานิดหน่อยครับผม ตามนี้ครับ ตอนนี้ก็ทำการติด ในการเชื่อมครับ ก็ใช้ตะกั่วไปครับ ในการบักกีไปนะครับ ในการเชื่อมตะกั่วนี่ ไม่สวยนิดหน่อยครับผม เพราะว่าไม่มีน้ำยาประสานนะครับ ก็ ใช้แต่ ตัวเส้นตะกั่วนี้ครับ ในการเชื่อมนะครับ ก็จะใช้ได้อยู่ครับ ก็ใช้ได้และเชื่อมต่อก็ โอเคครับ ก็ไม่สวยงามแต่ก็ใช้ได้ครับ คงทนแน่นอนครับผม ผมได้ถอดสาย ไฟ บวกลบออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ มา เชื่อมต่อเข้าที่เดิมนะครับ ต้องจำให้ได้นะครับว่าอยู่ตรงจุดไหนนะครับผม เชื่อมเสร็จก็ ลอง เสียบไฟดูนะครับ
แท
ก็ใช้
น
ไฟ 5 โวลต์นะครับ
เล
เสียบที่หม้อแปลงชาร์จโทรศัพท์นะครับ
ย
โอ้โห เรียบร้อยครับ สว่างสวยแน่นอนครับ แจ่มแจ้งครับผม นี่นะครับผม สวยงามครับ สุดยอดนะครับ แค่เปลี่ยนหลอดไฟราคาไม่กี่บาทนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับผม แต่ผมเนี่ยครับ โอ้โห ไล่เช็คตั้งแต่ สวิตช์มา แล้วก็มาที่ตัวต้านทานนะครับผม เพราะว่ามิเตอร์หาไม่เจอครับ เลยไม่ได้ใช้ครับ ใช้ Work to Down อย่างเดียวครับ ตั้งแต่สวิตช์มาถึงตัวต้านทาน แล้วก็ มาถึงหลอดไฟครับ สรุปแล้วหลอดไฟเสียครับ ต้องสั่งซื้อหลอดไฟมาใช้นะครับผม แล้วก็เอาอุปกรณ์สุดท้ายนะครับ เป็นฝาแก้วของเขานะครับ มาหมุนเข้าไปที่ ตัวฐานของเขานะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ลองเปิดไฟดูครับว่าสว่างแค่ไหนนะครับ แล้วก็สว่างมากกว่าเดิมครับ เพราะว่าเขามีอุปกรณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับผม นี่แหละครับลองเปิดดูปั๊บโอ้โห เป็นอันใช้ได้ครับ สว่างไสวแน่นอนครับ น่าจะเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะนะครับ สวยงามนะครับ ของน้องนะครับของหลานครับให้มาซ่อมนะครับ จบงานครับเรียบร้อยครับ สวยงาม perfect 100% นะครับ ถ้าหลอดขาด ก็เอาหลอดที่ซื้อมานะครับนำมาเปลี่ยนก็ใช้ได้เหมือนเดิมครับอายุการใช้งานยาวครับ